กรอบ ขม ไม่ รสชาติแปลกๆเลย
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ID เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง www.iplay.in.th เท่านั้น
มีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะ ชื่อเว็บ iPlay นะคะ อันดับแรกกดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะคะ กดเติม point ด้วยบัญชี True Money Wallet และโอนตังเข้าไปที่เบอร์นี้นะคะ จากนั้นนำเลขอ้างอิงมากรอกเลยค่ะ โอเค จากนั้นไปซื้อบัตร Garena นะคะ ตรงนี้ค่ะ เลือกราคาบัตรที่ต้องการนะคะ โอเค มันจะไปโผล่ที่กล่องจดหมายตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ กดดูรายละเอียดสินค้า จากนั้นก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปเติมที่เว็บเติมเกมเลยค่ะ เติมได้นะคะ ตอนนี้ จากนั้นไปสุ่มของรางวัลนะคะ เป็นบัตร True Money นะคะ เอินได้บัตร True Money 500 นะคะ ทุกคน อันนี้เอินก็จะเอาไปเติมเลยนะคะนำเลขนี้ไปเติมเลยค่ะ เติมได้จริงนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเติมเพชรใน Free Fire ได้ด้วยแค่ใส่ UID เกมนะคะ จากนั้นเลือกราคาเพชรที่ต้องการนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเอินหิว EP ที่ 2 แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอินก็มีกับข้าวอยู่4อย่างนะคะ ก็คืออันแรกก็คือจะเป็นยำหมึกนะคะ ตัวนี้ เต้เด ตัวนี้นะคะ40 บาทนะคะ มีแต่หอมทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนไม่ค่อยมีปลาหมึกเลยนะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นผัดไทยนะคะ ตัวนี้30 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นอ่อม แกงอ่อมนะคะ ตัวนี้อ่อมไก่เนาะ อันนี้20นะคะ ตัวนี้ ทุเรียนนะคะ เอิญเลือกเอาอันที่มันเป็นกรอบๆนะทุกคน อันนี้140นะคะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะคะทุกคน เอิญอยากชิมอันนี้ก่อน กรอบ ขม เดี๋ยวไปเอิญจะชิมอันนี้นะคะนี่ เอิญหาปลาหมึกแป๊บ มีแต่หอมทุกคนเอิญจะกินยังไงวะ มีแต่หอมทั้งนั้นเลย นี่จะเป็นปลาหมึก สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวจะนำให้ดูนะทุกคน จะรู้ว่ามันมีแต่หอม เห็นปลาหมึกยัง หอมทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ โอเค เอิญจะชิมนะคะ เปรี้ยว ยำบ่ขาด อันนี้ก็คือจะเป็นผัดไทย อร่อย ผัดไทยอร่อยมากทุกคน แจ๋ว ต่อไปเป็นแกงอ่อมนะคะ อันนี้จะเป็นอ่อมไก่ ราคาถูกที่สุดในนี้นะ ก็อร่อยอยู่ อร่อยอยู่นะคะ มันจะหอมหอมหอมแบบหอมผักที่เขาเอาใส่อ่ะ ผักยังอ่ะ เป็นผักชีแล้วก็ผักอะไรวะนี่ ไม่รู้จักชื่อมัน โอเค เอิญจะกินข้าวแล้วนะคะทุกคน ไปซื้อข้าวเหนียวมาเลยเอิญลืมบอก ข้าวเหนียว10 บาทนะคะ เนี่ยเอาส้อมมากินเลย เป็นหมึกไหม <laughs> กินแบบนี้ดีกว่า นี่ผัดไทย นะแงะ กรอบ ย่า ขม ไม่ รสชาติแปลกๆเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรที่สุด ไม่เล็กที่สุด ไม่นี่ ตัวนี้หวาน ขม ขม ท่านหยังวะ ขมมะ บ่หวานแหม บ่แม่นหมอนทองบ่ ใครอยากให้เอิญซื้ออะไรก็อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปนะคะ อยากให้เอิญเอาอะไรมารีวิวก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ งามงาม ขม ทุกคน คลิปนี้เอินเอาหน้าสุดเลยนะเพราะว่า คลิปก่อนนะคะ เอินหิว EP ที่1นะคะมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ว่าทำไมพี่เอินหน้าวอกจังวะสั่น นะคะคลิปเมื่อกี้เอินทาแค่กันแดด แจ๋ว โอเคทุกคนสำหรับเอินหิว EP ที่2นะคะก็ จบเพียงแค่นี้นะคะไว้พบกันใหม่ใน EP ที่3นะคะบ๊ายบาย